ข้อที่สิบสามนะคะคิ้วแล้วก็ลงมาเป้าเลยโอ้โหนี่ข้ามขั้นเลยนะคะทุกคน
อ่าพี่หมีจะมีคำถามจะถามพี่พีชนะเป็นกระทู้เด็ดในพันทิปนะว่าผู้หญิงชอบมองส่วนไหนของผู้ชายกระทู้พันทิปมาอ้างอิงก่อนนะว่าเขาผู้หญิงส่วนมากเขาชอบมองอะไรกันนะตอนท้ายเนี่ยให้เสนอความคิดเห็นของพี่พีชนะ
ว่า ได้
โอเคเอาอ่านคอมเมนต์แรกเลยครับ
สำหรับผู้หญิงชอบมองส่วนไหนของผู้ชายนะในกระทู้พันทิปก็จะมีเวลาเจอผู้ชายสักคนครั้งแรกคุณผู้หญิงชอบมองส่วนไหนของเขากันบ้างครับหรือมีความประทับใจกับส่วนไหนในร่างกายของผู้หญิงเป็นพิเศษหรอครับอยากรู้ใจของผู้หญิงจริงๆครับโอเคสำหรับความคิดเห็นแรกนะเขาบอกว่าเป้าค่ะ
เออชอบมองส่วนไหน
<laughs> ธรรมดาของผู้หญิงชอบมองเป้าและซิกแพคผู้ชาย
อันนี้อันนี้อันนี้จริงนะอันนี้ก็เป็นข้ออันดับต้นๆนะอืม
สองก็คือมองคิ้วมองจมูกและมองหน้าประมาณนั้นค่ะสำราญเรา
อันนี้เฉยๆ อันนี้เฉยๆ
ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็อันที่สามก็คือตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะโอ้โห
อันนี้น่าจะคิดลึกแล้ว
หัวจรดเท้าเออไปค่ะแล้วก็มือและนิ้วเออบางคนก็ชอบมองมือนิ้วเนาะ
<laughs> อืม
แล้วก็อันที่สี่ก็คือมองทุกส่วนค่ะฮ่าฮ่าฮ่ามองทุกส่วนเลยเหรอ
อืม
ในร่มผ้ามองเห็นเปล่าถ้าเจอครั้งแรกเลยเหรอ ก็จะแอบมองต้นคอค่ะ และเราจะประทับใจรูปตาและในตา
ต้นคอมีอะไร
ถ้ามีโอกาสได้มองต้นคอบางคนเขาอาจจะแบบคอสวยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็สะอาดไง บางคนแบบคอมีขี้
เอาไว้ไซส์เปล่า
<laughs> อ๋อเออเออไม่ได้นะ ต่อต่อไป แล้วก็อันที่เจ็ดนะคะ ก็คือรูปร่างตาแล้วก็ปาก
ผมเป็นหุ่นนะนะ
เอออันนี้ก็ใช่นะ
อืม
อันต่อไปความเห็นที่แปดนะคะคำพูดการวางตัว เอออันนี้ก็เข้าท่าหน้าตาดีแค่ไหน ถ้าบุคลิกไม่ดีก็แย่ เราดูหมดเน้นการพูดจาการแต่งตัวความมั่นใจในตัวเองแบบพอดี
อืม
แต่ถ้าโชคดีเจอคนหล่อให้มองจำได้ว่าเห็นหน้าก็เขินแล้วค่ะ มองหน้ามอง
อันนี้คงแอบชอบแล้ว
อืมอันต่อไปก็คือมือค่ะ ผู้ชาย
<laughs> อ๋อ
ชอบมือค่ะ ชอบผู้ชายมือใหญ่มือสาก
อืมปกป้องได้ไงเออ
อ๋ออันต่อไปก็คือความเห็นที่สิบนะคะ ไม่รู้ใครเป็นแบบเราไหม เราชอบมองข้อมืออ่านไม่ผิดค่ะ ข้อมือของผู้ชายเราก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
ก็มึงมีอะไรวะ
เออ ว่ามีลักษณะประมาณไหน ประมาณว่าใส่นาฬิกาแล้วดูทรงมือทรงแขน แล้วรับกันหมดไม่ขัดตาอะไรอย่างเงี้ย พอมองข้อมือก็จะมองแขนคิ้วรูปทรงจมูกเป็นไปได้
อืม
ถ้าเขายิ้มก็จะมองฟันค่ะ อันที่แปดก็คือมองใบหน้าอันก็
ก็โอเค ใบหน้านี้ทุกคนมองอยู่แล้ว
เหมือนเหมือนกัน อันที่สิบสองก็คือนมค่ะ ชอบผู้ชายนมใหญ่ขนาดสักหกร้อยซีซีได้อยู่มองนม
มองนมผู้ชายเนี่ยนะ พวกนักกล้ามไงนม
โอ้ ข้อที่สิบสามนะคะ คิ้วแล้วก็ลงมาเป้าเลย โอ้โห นี่ข้ามขั้นเลยนะคะทุกคน
มองไวมาก
เออ แล้วก็ที่สิบสี่นะคะ ปกติไม่ค่อยชอบมองผู้ชายนะคะ ก็คือถ้าไม่สุดจริงๆ หรือมีอะไรพิเศษก็จะไม่สนใจใครเลย เอาที่แบบทำให้มองได้ก็คงเป็นรูปร่าง ถ้าแบบหุ่นดีๆ เดินเท่ๆ ดูบุคลิกดี ก็น่าจะมองเหลียวหลังเลยค่ะ จากนั้นก็ค่อยสแกนแต่ละส่วนอีกแบบชัดๆ อันที่สิบห้าก็คือชอบมองที่ส่วนสูงก่อนนะแก อันที่สิบหกก็คือมองหน้าก่อนค่ะ อันที่สิบเจ็ดก็เสื้อผ้าหน้าผมต้องสะอาดสะอ้าน อันที่สิบแปดช่วงไหล่ คอมเมนต์สิบเก้าก็จะบอกว่าลำตัวบนแล้วก็มือแล้วก็หน้าอ่าอันที่ยี่สิบก็คือส่วนสูงหน้าตาเส้นเลือดที่มือฮ่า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 เส้นเลือดนี่โอ้เพิ่งรู้นะเส้นเลือดเพิ่งมีคนเอาเส้นเลือดนะอันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือมองหุ่นกับส่วนสูงค่ะฮ่าฮ่าฮ่าถ้าหุ่นดีแบบที่เราชอบนะอู้หูไม่สนหน้าตาเลยแต่ส่วนใหญ่เท่าที่เคยเห็นหรือรู้จักก็หุ่นดีแล้วก็หน้าตาทั้งนั้นเลยค่ะอันที่ยี่สิบสองนะคะก็คือเวลาชอบใครสักคนเราชอบที่นิสัยนะแต่ถ้าพูดถึงว่าชอบมองส่วนไหนหรอเราก็ชอบมองความกว้างของแผ่นหลังกับหน้าอกแล้วก็ชอบ
อืม โอ้ เอาผู้ชาย
มุมตั้งแต่คางคอลงมาเออ
ผู้ชายเข้าฟิตเนสแล้ว <laughs> ไปฟิตเนสแล้ว
โอเคอันที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นเรียวแขนข้อศอกต้นคอยิ่งคอสวยเนี่ยชอบมองแต่ถ้าดูจริงถ้า
เฮ้ยคอเยอะนะ
เออแต่ถ้าดูจริงท่าเดินท่าหน้ารอแต่ถ้าเดินกวนๆเนี่ยไม่ชอบที่สำคัญต้องดูสะอาดนะคะก็ยี่สิบห้าก็คือต้นคอลูกคอแล้วก็มือที่มีเอ็นนิดๆนมให้ญ่ฮ่าฮ่ากว่ากูอีก
ต้องไปขัดขี้ใครบ่อยๆอ๋ออ๋อ โอ สุดท้ายต้องเข้าฟิตเนสอยู่ดีเออ
กว่าตุ๊ดอีก
เออ
ความคิดเห็นยี่สิบหกนะคะช่วงเอวช่วงเข็มขัดค่ะเราชอบมองผู้ชายที่แต่งตัวง่ายๆแบบเสื้อยืดกางเกงยีนแล้วก็ใส่เข็มขัดเรารู้สึกชอบลุคแบบนี้เพราะเราชอบฟังเพลงคันทรีฝรั่งอเมริกาด้วยเลยติดชอบแบบนี้มาโอ
อืม อ๋อสบาย้สบายหน้าร้อนนะโอเค
อันนี้ก็จะมีแนวแบบลุคอินเตอร์นิดนึงอันนี้ความคิดเห็นที่ยี่สิบเจ็ดนะคะส่วนสูงหุ่นเส้นเลือดที่แขนแล้วก็หน้าตาไม่ต้องหล่อเลยมากขอแบบดูดีในสายตาเราก็พอ
อืม โอ
อืม้นางเอกไปอีกความเห็นที่ยี่สิบแปดนะคะชอบมองรักยิ้มค่ะเห็นแล้วใจละลายเลย
โอ้ยไม่ค่อยมีแล้วของคนนะ
โอเคนี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่เราได้
อืม แล้วความคิดเห็นของพี่พีชเป็นไงบ้างครับชอบดูส่วนไหนครับ
ความเห็นของพี่วิทย์เหรอชอบผู้ชายที่ร่างใหญ่ๆตัวใหญ่กว่าเราแล้วก็แบบ
โอ้ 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 โอ้
<laughs> ใจเย็น แล้วก็แบบว่าหุ่นล่ำๆนิดนึงพร้อมที่จะปกป้อง้เราได้แต่ว่านิสัยที่สำคัญก็คือหน้าตานี่ก็คือเป็นรองนะคะแต่นินิสัยเนี่ย
โอ โอ้ โอ้ โอ้โอ้
และความสะอาดเนี่ยเป็นอันดับเลย
โอ้
ใช่ก็คือถึงเราจะได้หน้าตาดีแต่นิสัยแย่เนี่ยก็เอามาทำไมคะใช่ไหมเออทุกคนเป็นไหมนั่นแหละค่ะของวิทย์ก็เป็นประมาณนี้ถ้าเพื่อนมีความคิดเห็นว่าชอบมองผู้ชายแบบไหน
อืม อย่าลืมคอมเมนต์กันนะ
อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะพี่บิ๊กเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเออชอบกันแบบไหนแต่ว่าน้องบิ๊กเองก็อยากจะรู้นะคะโอเคถ้ามาชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กับพี่บิ๊กด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวบิ๊กจะกลับมาอ่านกระทู้พันทิปอีกว่าจะมีหัวข้ออะไรเด็ดๆอีกนะคะบ๊ายบาย
ไป